ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนักรบโบราณ ฝันเห็นนักรบโบราณ3คนแปลว่าอะไร ฝันเห็นนักรบโบราณ3คนเนี่ยแปลว่าอะไร คุณควรจะทำบุญให้กับเทวดา ผีบ้าน ผีเรือน ท่านตัวท่านน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดูแล ช่วงเนี้ยท่านน่ะมีเรื่องให้เครียด มีภาระเยอะ แล้วก็มีเรื่องให้เครียดค่อนข้างมาก แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยท่านจะสามารถได้เงินเยอะแยะเลย ท่านควรแบ่งทำบุญให้กับเนี่ยผี ท่านควรทำบุญให้กับผี ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู สิ่งไม่ดีสิ่งต่างๆเนี่ยท่านจะสามารถเอาชนะได้ค่ะ ขอให้คุณนะอดทนนะ ขอให้คุณนะอดทน เนี่ยอดทนนั่งบนหนาม อดทนนั่งบนหนาม อดทนติดคุก ขอให้คุณน่ะใช้ความอดทน ความอดทนเนี่ยจะทำให้คุณสามารถเอาชนะศัตรูได้ เลขนำโชค 28 283 2 283 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ